ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วไม่ลอกไม่ผลัดเซลล์ผิวอ่ะมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่บ้านเราอ่ะตอนนี้เราได้กระทำแบบนี้หรือเปล่า คือยังคงทาครีมบำรุงผิวอยู่ เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวอยู่ คือบำรุงผิวเข้าไปให้หน้าเราชุ่มชื้น แต่ในขณะเดียวกันต้องการผลัดเซลล์เพื่อให้หน้าเราแห้งเนาะ เราทาครีมผลัดเซลล์ผิวจากให้หน้าแห้ง แต่มันขัดแย้งตรงที่ว่าเราไปทาครีมบำรุง เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้ามันก็เลยไม่แห้งค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องปกติ ก็เช่นเดียวกับการที่เราทากันแดด เติมกันแดดก็จะมีความมันเนาะ ในสารกันแดดต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้หน้าเรามัน มันก็เลยไม่แห้งไม่ลอก ดังนั้นค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวอยู่ ระหว่างที่รักษาก็ให้หยุด ตัวที่เป็นกันแดด ตัวที่เป็นบำรุง ตัวที่เป็นมอยเจอร์ ตัวที่เป็นเซรั่มบำรุงผิวต่างๆ ไปให้หมดเลย ต่อให้ใจอยากจะทาแค่ไหน ช่วงผลัดเซลล์ผิวนะคะ ให้หยุดก่อนเนาะ รอให้หายก่อน รอให้หน้าเราผลัดเซลล์ผิวเสร็จก่อน แล้วถึงค่อยกลับมาบำรุงทีหลัง อันนั้นนะคะ เป็นวิธีการใช้ที่ถูกต้อง ฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าใครแอบบำรุงอยู่ ตอนนี้ไม่ลอก อย่าหาว่าไม่เตือนนะ